ขอความเจริญในพระธรรมจะมาเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน ต้อย้ำกล่าวจนท่านจะสามารถท่องจำได้ว่าเกิดมาเป็นคนประสงค์ความสุขตระรู้จักใจเขาใจเราใจเราใจเขาสิ่งที่มนุษย์มันเหมือนกันหมดคือความรักความชอบความชางังความหวังความกลรวความชัว่วความดีประเพณีศาส,สนาอันตมาพูดถึงความหวังข้าวผ้ายาบ้านการศึกษาเออต่อไปละ ไฟฟ้าเป็นประเดศนการิไทยไม่มีไฟฟ้าใช้ประเทศประเทศเราเท่านี้เองถ้าเอานายกรัฐมนตรีประเทศไทยนะท่านนะฮะทุกทุกคนไปบริหารเมืองจีนนะท่านท่านบริหารไม่ได้ห็อกไม่มีทางเจริญนะท่าดูประเทศจีนจะดูคลิปดูอะไรต่ออะไรประเทศเรามันแคบบังทีนะเล็กกวมณฑลหนึ่งของประเทศจีนอีกแล้วปบริหารประเทศจีนที่ ที่มันไม่มีทรัพยากรธรรมชาติที่มันลำบากยากเข็นทําบริหารยังไงดูคลิปดูเมืองจีนเนี่ยดูประธานที่เป็นประเทศจีนเนี่ยเรารู้จักจีนมาเนี่ยตั้งแต่ละตั้งแต่รัทิคอมมิวนิสต์เรารู้จ,กจักนะรัสเซียรู้จกัจกอเมริกานายกเมืองไทยทุกคนเนี่ยไปเป็นไไมไม่มีทางเป็นได้หรอกท่าน อาตมาบระเทเป็นไม่ได้แล้วแล้วความอุดมสมบูรณ์ของประเทศเขามันมากกว่ามันน้อยกว่าเราของเรามันมากกว่าคิดอย่างนี้สิท่านมันได้จบมันได้จบีนบนายกทุกคนนะท่านนะอาตมาพุทธทุกคนและคนจะเป็นนายกต่อไปต่อไปให้คิดถึงไฟฟ้าก็ทำไมทุกวันที่ท่าไปต่อสายไฟฟ้า ถามผู้บริการจังหวัดนายกอบจอบตอก็โซล่าเซลล์ที่เขาประกาศขายคันเนี่ยทำไมไม่ให้เด็กโซล่าเซลล์หลังเล็กๆทำไมไม่เชื่อมต่อกันแล้วไปเพิ่มขนาดขนาดขนาด,ขนาดขนาดึ้นมันเด็กไทยยังจุดเกียงอยู่นะอายไหมนเนี่ยถ้าไปอาตมาเป็นนะท่านมิจอหน้าไปว่าที่ไหนแต่เงินงบประมาณเนี่ยมันหายไปไหนล่ะ ถ้้เด็กตาเสียเด็กไม่มีสื่อสารเ,เสียโทรศัพท์ไม่ได้ไม่มีโทรทัศน์ไอพัดลมไม่เป็นไรหรอกท่านแต่สองอย่างนั้นมันเป็นการสื่อสารที่เราจะเข้าถึงในการพัฒนาประเทศของเราท่านทั้งปยอันจะกินคันนี้ไม่ได้ว่ามันรัฐบาลนะท่านนะท่านม่อสกกินเวลาท่านไปวัดต่างๆไปตามลงไปประตามหมู่บ้านยากชนเนี่ยท่านซื้อหลอดไฟโซล่าเซล์ไปให้เขาได้ไหม เราทำปลั๊กเชื่อมต่อแล้วบอกเขาเลยว่าถ้ามันเสียนะโธรมาหาลงโธรมาหาป้านะจะส่งไปให้ส่งของใหม่ไปส่งของเก่ามาซ่อมให้เขาเขาก็มีสองแล้วท่านเพราะฉะนั้นแม้แต่โซลาเซลล์นะฮะที่กัดไฟฟ้าถ้าเสียโทรศัพท์มาเสียโทรทัศน์มันก็สามารถกักเก็บไฟได้เมืจะไปคิดโครงการใหญ่แล้วท่านเรื่องพนิุ์นมาเรื่องกระจกกระจกให้เขามีไฟฟ้าใช้ แล้วเราจะสว่างสวยัยแล้วทุกอย่าง,งมมนไฟฟ้าชา้ยแล้วก็มันเราสร้างพระอาทิตย์ดวงน้อยๆให้กับชีวิตของเขาให้ส่องสว่างให้โลดแล่นในอนาคตข,ของเขา